ร้านพี่ญาคนรุมค่ะ บรรยากาศร้านพี่ญาคนรุมค่ะ มีตู้ เอ ที เอ็ม แล้วด้วย โอ้ คนเยอะมากๆเลย
หนูใช่ไหม พี่ดูพี่ดูในเพจแล้วพี่ดูในนั่นแล้วพี่ก็จดสูตรแล้วพี่ก็นั่นไว้แคปไว้อย่างเงี้ยแต่พี่ยังไม่กล้าทำแต่ว่าถ้าทำกินเองเล็กๆน้อยๆก็โอเคแต่ว่ารสชาติต้องให้คนอื่นชิมอะเนาะว่าประมาณไหนน้ำจิ้มทำยากไหม
ไม่พูดถึงว่ามันจะกินได้เลยไหม ไม่เราดูไม่เป็นเลยดูมันกินได้เลยป่ะ ไม่ไม่แต่ว่าอยากให้บอกว่ามันกินได้เลยไหม ต้องกล่องอะไรอ่ะ นะป้าไม่รู้ไง ไม่คือให้เลือกและหยิบให้เขาดูว่ามันกินได้เลยเปล่า
ได้พี่ยาหลายคลิปแล้วเหรอ
ไม่ เมื่อกี้ เมื่อกี้ถ่ายไก่เอาหันมาเอาเข้ามาตรงนี้
แล้ว จะมีสีขาวที่เป็นของไทย ปลากระป๋องชิมก่อนได้นะคะแพ็คละร้อยสามสิบค่ะ
ไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ
บอกปลาที่ยัง
เช็คคิวเช็คคิวน้ำลำไย เกินนะ เนื้อลำไยเต็ม
ขอโทษ
ไม่สองไม่ได้สาม มันไม่ยำมันขายมันไม่ใช่เหรอ แล้วจะเอาไปสองก็พอ
เราคิดหนึ่งขายหมดหนึ่งก็พอ
ไม่ไม่เอามาเปิดตรงนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผม
วันนี้คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลย
เอากาแฟหน่อยไหมครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะ อยากได้น้ำเย็นมากกว่าวันนี้ <laughs> ตอนเนี้ย
ไม่ชิมได้นะครับกาแฟสดครับ
น่าทานกันเลย
ยังไม่เที่ยงเลยวันนี้เราขายปลาหมึกหมดแล้วอ่ะ
ปลาข้าวสารเหรอ
เขาบอกอยู่ข้างหน้า เอาเลย
ผัดไทยแล้วก็จะเป็นพี่ญาคนรุมนะคะ
เอา เอาแบบไหนก็จะ
คนเยอะมาก
น้ำพริกตาแดงกินน้ำพริก
ร้านพี่ญาคนรุมค่ะ
ไม่ถูก
ก็คือสั่งอย่างน้อยครึ่งโลขึ้นไป พี่เอาน้ำพริกกากหมูครึ่งโล
หนึ่งพี่
อ๋อโอเค
ยังค่ะ
เต็ม
เอาไป
จะตากแดดไง
ไม่แต่แต่โอเคเลย
แม่มันเขามี เอาคนละอย่าง เอาคนละอย่าง เอาไข่เปล่า ต้องใส่น้ำปลามานะ
ลายดอกรีบพลิกแล้วจะลายดอก
จ้า
จ้าแล้วจ้าอย่าตั้งนานนะจ้า
ดำดงนี่ดีใจเห็นดำดง เห็นดำดงดีใจ เห็นดำดงแล้วดีใจ
พี่จ๋าอย่าแตกแถวนะจ๊ะอย่าแตกแถวจ้ะ
จัดเลยอะ
มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ มาเลย มาเลยจ้ะไม่เลยจ้ะ
พาร์คแบบไอเนี้ย
นะ
แบบวัวลานอะ
เอาอะไรจ้าไอ้หนู ยายกำลังย่างสดๆใหม่ๆเลยจ้ะ ไม่ต้องรีบนะจ๊ะ ยายเพิ่งไปรับยามาเมื่อกี้ ยาเป็นโรคประสาทจ้ะ ยายาหัวใจด้วย ยายหัวใจไม่ค่อยดีพอเห็นลูกค้าเยอะ ยายก็จะเป็นลมทุกทีเลย ที่ยายก็จะเป็นลมอยู่แล้วหนูเอ้ย
มันวัวลานตรงไหน
โบ
อ้าว
โบราณค่ะ
ไหนนะ
วัวลาน
วัวลานวัวลาน
ต้องแบบจากเร็วปีแล้วมั้ง
ก็แบบที่นางพาร์คอะ
ก็ไปแถวเพชรบุรีรู้จักวัวลาน ราชบุรี
ก็ไอแดงไอ
ราชบุรีอ๋อก็หนูไม่ได้ไปราชบุรีหนูอยู่แต่ราช
อ่ะเมื่อกี้ยังเห็นนางพาร์คอยู่เลย
พอที่พี่อุโมงค์
อ๋อ เอานะครับลูก
ตอนเช้าไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนตกบ่ายเป็นทุกที
ดูดิเขาแทงหนูดูดิ
อ้าวเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เหรอคะ
แอนที่ใจ
ใช่
แอนที่ใจ ยังไม่ถึงแล้วแต่ เจ๊ก
ครับ
ได้ยัง
เอาเอารีบรีบรีบเอาไปขายน้ำ
เอาเอารู้หมดเอาอะไรจ๊ะ จ้าเย็นสุดแค่นี้แล้วแม่เอ๋ย จ้า เอาอะไรจ้า เอาอะไรจ้าเย็นๆเลยจ้าน้ำอ้อยเย็นๆเลยจ้าน้ำเปล่าเย็นเป็นบางขวดจ้า จ้า น้ำเย็นสองขวดตอนนี้เพิ่งจะบ่ายนิดๆนะจ๊ะ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่จ้ะแต่ก็ถึงใจทุกขวดนะจ๊ะ สองขวดยี่สิบบาทจากกันเองพิเศษหน่อยคนอื่นขายสิบบาท กันเองพิเศษยี่สิบจ้ะ น้ำอ้อยห้าแถมหนึ่งนะคะน้ำอ้อยห้าแถมหนึ่งนะจ๊ะ ห้าแถมหนึ่งนะจ๊ะห้าแถมหนึ่ง มัวแต่ไปพลาดเลยรู้ทันเลยทีนี้ ไปบอกหนูร้องได้ แต่ร้องมาสไตล์ของหนู ขอไม่ได้ มองดูคิ้วก็นึกว่าสะพานโค้ง
อ้าว ไม่ใช่สะพานโค้งเหรอ เป็นคิ้วเหรอ โอ้เขียนได้สวยมาก
ควายเมื่อกี้
ห้าสามจานร้อยได้จ้า
ร้านทอดมันทอดทอดมือข้อมือนะคะ แล้วก็ร้านหมูทอดพารวย อัปเดตนะคะ มีอาหารน่ากินค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็ร้าน รองท้องบุฟเฟ่ขนมหวาน แล้วก็ร้านกล้วย ร้านกล้วยไข่ มีร้านปลาทู มีร้านข้าวหลาม ร้านกล้วยทอด ร้านมันทอด ร้านขนมตาล ร้านกะเพรา แล้วก็คนค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ร้านเค้กจอเบเกอรี่นะคะ ร้านข้าวหมูอบ ร้านข้าวหมูอบ ร้านหมูสเต็กเอ็นดี้ ร้านห่อหมกปลาช่อนไร้ก้างนะคะ แล้วก็ร้านเต้าหู้ค่ะ โอ้ ตรงนี้คิวยาวมากๆเลยค่ะ สุดติ่งกระดิ่งแมว ร้านเค้กกระปังนะคะ หมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้ว แล้วก็ร้านน้ำส้ม เสร็จแล้วฝั่งโน้นก็จะเป็นน้ำส้มเหมือนกันค่ะ แล้วก็ร้านข้าวหลาม แล้วก็ร้านน้ำผึ้งมะนาว เสร็จแล้วปลาทูตัวโตเลยนะคะ ก็จะมีร้านปลาทูนะคะ ร้านขนมถ้วยค่ะ แล้วก็ร้าน ข้าวโพด ร้านกะเพราสามกะเพราแซ่บกะเพราสามใบเถา ร้านหมี่คลุกซอสนะคะ ร้านขาหมูพะโล้ ร้านผัดไทยโบราณ แล้วก็ผักสด โอ้ เป็ดหมดแล้วไวจัง ร้านเป็ดนะคะ หมดแล้ว หลายๆร้านก็ทยอยหมดแล้ว วันนี้วันนี้เอามาเยอะแน่เลยยังไม่หมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวก็หมด โอ้ น่ากินมากเลย
เอาหน้าให้ให้น่าทานมากขึ้น มีหน้าฝอยทอง อันนี้ก็เป็นบลูเบอร์รี่
ให้ดูกันทีละหน้าเลยนะคะ เพราะว่าจะได้รู้
อันนี้ก็เป็นอัลมอนด์เป็นส้ม
ความน่ากินอุ๊ยอันนี้น่ากินจังค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ กินคู่กัน เป็นสังขยา อันนี้ก็จะเป็น gift set ค่ะเผื่อไว้ทำบุญไว้ไหว้อะไรค่ะ เป็นลูกส้ม เราขายชิ้นละห้าบาทเหมือนกัน แต่อันนี้กล่องใหญ่จะแถมแถม มากกว่า
อ๋อ
ทานเลย
อันนี้มาขายทุกวันวัน
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
มามาขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
มาขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
แล้วแล้วปกติขายอยู่ที่ไหนคะ
ปกติทำส่งค่ะ
ทำส่ง สามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะ ลูกชุบ ลูกชุบบางปู บาย บายปูเป้นะคะ ชิ้นละห้าบาทเท่านั้นเอง ทางร้านรับจัดปลีเอ่อปลีกส่ง แล้วก็รับจัดเบรกงานเลี้ยงด้วยนะคะ แล้วก็เบอร์ติดต่อตามนี้เลยนะคะ ถ้าอยากทานเสาร์อาทิตย์ ถ้าอยากทานเลยนะคะ เอ่อ วันเสาร์อาทิตย์มา ที่โกดังพี่ญาคนรุมนะคะ สามารถมาเลือกหาอร่อยอร่อยเลือกหน้าที่ชอบได้เลยค่ะ